ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เกล้ากระหม่อมนายธัชชัยสุมิตร อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้มีเกียรติทั้งหลาย รู้สึกปิติโสมนัสอย่างยิ่ง ในการที่ใต้ฝ่าพระบาท เสด็จมาเป็นประธานในพิธีประดิษฐานคลังพระไตรปิฎกนานาชาติ ณ หอพระไตรปิฎกนานาชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บัดนี้กองทุนสนทนาธรรมนำสุข ท่านผู้หญิง หม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาค ในพระสังฆราชูปถัมภ์ของใต้ฝ่าพระบาท มีความประสงค์จะมอบคลังพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นสมบัติส่วนตัวของพันตรีสุรทัศน์บุญนาค ซึ่งได้รวบรวมพระไตรปิฎกภาษาบาลี อักษรนานาชาติ และภาคแปลภาษานานาชาติ ตลอดจนพระไตรปิฎกอักษรใบลานต่างๆ โดยอัญเชิญมามอบเป็นธรรมบรรณาการแก่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดตั้งเป็นหอพระไตรปิฎกอักษรนานาชาติให้สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นสถานที่นักวิชาการชาวโลก จะได้ศึกษาหาความรู้ทางพระพุทธศาสนาต่อไป จึงขอประทานกราบทูลใต้ฝ่าพระบาท ประทานพระสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นมหามงคลแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป ควรมิควรแล้วแต่โปรด
เจริญพร ท่านอธิการบดี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพยินดี ที่ได้มาสู่สถานสถาบันสำคัญยิ่งอย่างนี้ เป็นครั้งแรกในวันนี้ วันที่มีความหมายยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา คือเป็นวันสมโภชคลังพระไตรปิฎกนานาชาติ ที่กองทุนสนทนาธรรมนำสุข ท่านผู้หญิงหม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาค ในพระสังฆราชูปถัมภ์ ได้อัญเชิญมามอบ เป็นธรรมบรรณาการแก่คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันเป็นคณะที่ท่านผู้หญิงหม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาคได้ศึกษาสำเร็จ เป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัย อันทรงเกียรติยิ่งนี้ พิธีวันนี้จึงเป็นพิธีที่แสดงความกตัญญูกตเวที ทั้งต่อพระพุทธศาสนา และต่อสถาบันการศึกษาสำคัญ ที่เกิดแต่พระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระ ปรเมนทรมหา วชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระจอมปราชญ์ แห่งสยามที่ทรงมุ่งจะส่งเสริม กุลบุตร กุลธิดาไทย ให้มีการศึกษาทัดเทียมนานาอารยประเทศ ทั้งหลาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้ขึ้น ด้วยศิลปะสถาบันสถาปัตยกรรม ไทยอันงดงาม ประณีต แบบพระอารามหลวงทั้งหลาย ที่สมเด็จพระบุรพบรมกษัตริย์ ทุกพระองค์ทรงสร้าง เป็นพระอารามหลวง ที่รู้จักกันว่าเป็นวัดประจำรัชกาล พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นั่นทรงสร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะกล่าวว่าแทนวัดก็น่าจะได้ เพราะเป็นที่ให้การศึกษา เช่นที่วัดในสมัยโบราณได้ คลังพระไตรปิฎกนานาชาติได้มาประดิษฐาน ที่มหาวิทยาลัยนี้ ใน อาคารหลังแรก ของมหาวิทยาลัย ที่บัดนี้คือหอพระไตรปิฎกนานาชาติควรเป็นที่อนุโมทนา สาธุการ ชื่นชมโสมนัสอย่างยิ่งเป็นมงคลนิมิตยิ่งใหญ่ ว่าไฟกิเลสอันร้อนแรงที่กำลังแผดเผา เราอยู่ จะ เย็นลงได้ และจะดับลงได้ ก็ด้วยการปฏิบัติ ของผู้เป็นบัณฑิต ทางโลกทั้งหลาย ท่านอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้นี้ ก็เป็นผู้มีศรัทธามั่นคง ในพระพุทธศาสนา ได้เคยอุปสมบทณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อธรรมภาพ เป็นพระอุปัชฌาย์ หอพระไตรปิฎกและ คลังพระไตรปิฎกนานาชาติ มาสู่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ในสมัยของท่าน จึงนับว่าเป็นมงคลชีวิตพิเศษ ท่านย่อมปีติยินดีพ้นพรรณนา ย่อมพร้อมจะทุ่มเทชีวิตจิตใจ เพื่อให้ธรรมะทุ่งรุ่งเรืองในจิตใจ ผู้เป็นครูอาจารย์ และนิสิต หญิงชายทุกทั่วหน้า อันจะนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ในสยามประเทศที่รักของเราชาวไทย ไกลทุกข์ไกลร้อนโดยเร็ว อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ไทย และในนามของผู้นับถือพระพุทธศาสนาด้วย จริง ใจทั้งหลาย ขออนุโมทนาสาธุการกุศลเจตนาที่ท่าน ท่านที่ยกสมบัติ ล้ำค่าส่วนตัว คือพระไตรปิฎก จำนวนมากมายให้เป็นธรรมทาน ประดิษฐานในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ สนอง น้ำพระราชหฤทัย และพระราช ปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แทนที่จะทรงสร้างวัดโดยตรง แม้ทรงมี พระราชประสงค์ให้มหาวิทยาลัย เป็นดังวัด หรือให้วัดเป็นมหาวิทยาลัยก็สำเร็จแล้วในบัดนี้ ย่อมทรงอนุโมทนาสาธุการ ย่อมทรงมีปีติโสมนัส และย่อม พระราชทานพระพรมงคล ให้เกิด ผลงดงามตามแต่จะปรารถนา ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ อันวิเศษสูงสุด แห่งพระพุทธศาสนา ขออนุโมทนาสาธุการ
ลำดับต่อไป จะเป็นการถวายพระไตรปิฎกแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อประทานแก่อธิการบดี เพื่อประดิษฐานในหอพระไตรปิฎกนานาชาติ พระครูบาแสงล่าอัครมหาบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดพระธาตุสายเมือง เชียงตุง ถวายพระคัมภีร์พระไตรปิฎกภาษาบาลี อักษรธรรมเชียงตุง ซึ่งพิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก และเป็นชุดแรกในประเทศไทย ผู้แทนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ถวายพระไตรปิฎกภาษาบาลี ฉบับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ฉบับตีพิมพ์อักษรไทย ฉบับแรกของชาติไทยทั้งชุด แก่ประธานกองทุนซึ่งยืมพระไตรปิฎกชุดนี้เป็นการถาวร พระครูธรรมธรสุมน เจ้าอาวาสวัดจากแดง จังหวัดสมุทรปราการ ถวายพระคัมภีร์พระไตรปิฎกฉบับฉัฏฐสังคีติ ภาษาบาลีอักษรพม่าฉบับหายาก ดร.อนาโตเปติเย่ผู้เชี่ยวชาญสถาบันฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิศ ถวายพระคัมภีร์พระไตรปิฎกใบลานอักษรลัว และพระคัมภีร์พระไตรปิฎกใบลานอักษรพม่าอายุกว่า สามร้อย ปี พันตรีสุรทัศน์บุญนาค นายกกองทุนสนทนาธรรมนำสุข ท่านผู้หญิงหม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาค ในพระสังฆราชูปถัมภ์ ถวายพระคัมภีร์พระไตรปิฎกนานาชาติจำนวนกว่า สองพัน เล่ม ผู้แทนวัดญาณเวศกวัน ถวายหนังสือนิพนธ์ของพระธรรมปิฎก เจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐมทุกเล่มครบชุด
และคณะอักษรศาสตร์ช่วยในด้านชำระต้นฉบับและการจัดเตรียมเอกสาร ในระหว่างการทำงานจัดพิมพ์พระไตรปิฎกอักษรโรมันนี้ กองทุนสนทนาธรรมนำสุขได้เห็นว่าคณาจารย์และนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ให้ความสนใจและเห็นคุณค่าของพระไตรปิฎกเป็นอย่างยิ่ง จึงมีความปรารถนาที่จะให้คลังพระไตรปิฎกนานาชาติ ซึ่งกองทุนสนทนาธรรมนำสุขเป็นเจ้าของ มาประดิษฐานอยู่ณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบคลังพระไตรปิฎกนานาชาตินี้ เนื่องจากพระไตรปิฎกคือองค์แทนสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นมงคลสูงสุดของคณะอักษรศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยรวมด้วย นอกจากนี้ คลังพระไตรปิฎกนานาชาตินี้ ยังเป็นคลังพระไตรปิฎกที่สมบูรณ์ที่สุดชุดหนึ่งของประเทศ ขอขอบคุณกองทุนสนทนาธรรมนำสุขท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคในพระสังฆราชูปถัมภ์เป็นอย่างสูง ที่ได้มอบสิ่งที่มีค่าสูงสุดในทางพุทธศาสนา และมีคุณค่าอันประมาณมิได้ในทางวิชาการแก่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะอักษรศาสตร์จะดูแลให้คลังพระไตรปิฎกนานาชาติเป็นประโยชน์แก่นักวิชาการทั้งภายในและภายนอกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตลอดจนประชาชนทั่วไป เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้มอบตลอดไป
พระคัมภีร์พระไตรปิฎกที่มอบให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนึ่ง พระไตรปิฎกและอรรถกถาศรีลังกา ภาษาบาลี อักษรสิงหล สอง พระไตรปิฎกเนปาล ภาษาบาลี อักษรเทวนาครี สาม พระไตรปิฎกอินเดีย ภาษาบาลี อักษรเทวนาครี สี่ พระไตรปิฎกไทยใหญ่ ภาษาบาลี อักษรไทยใหญ่ และภาคแปลภาษาไทยใหญ่ ห้า พระไตรปิฎกเชียงตุง ภาษาบาลี อักษรธรรมเชียงตุง หก พระไตรปิฎกล้านนา ภาษาบาลี อักษรล้านนา เจ็ด พระไตรปิฎกฉบับรัชกาลที่ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ภาษาบาลี อักษรไทย แปด พระไตรปิฎกลาว ภาษาบาลี อักษรธรรมล้านช้าง เก้า พระอรรถกถาฉบับสมเด็จพระนางเจ้า พระชนมพรรษาครบหกรอบ สิบ พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ภาษาบาลี อักษรไทย